ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ไทยจุฬาจะพามาหาเก็บเห็ดนะครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว พาไปเดินเลียบ เลาะตามชายเขาดูนะครับ เป็นช่วงต้นฝนนะครับ ก็ได้ยินว่าเพิ่งจะออกนะครับ อาจจะยังไม่ออกมาก แต่ก็เห็นได้แต่ละคนก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าครับ ครับผมเห็น ดอกเล็กๆนะครับ กำลังจะขึ้นนะครับ เป็นไข่นะครับ เป็นไข่ เพิ่งจะเป็นไข่อยู่สองลูกนะครับแถวแถวบริเวณนี้อาจจะมีอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเดินดู นะครับ เดินดูเลาะๆแถวบริเวณใกล้ๆนะครับ ก็จะมีเห็ดแบบเห็ดเห็ดแดงด้วยนะครับ โอ้มันนั่นแล้วนี่ มันแก่ไปแล้ว เจออีกดอกหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งจะขึ้นตูมๆนะครับ เป็นเห็ดระโงกเหลืองนะครับ เผื่อจะมีเพื่อนมันโอ้มีนะครับ มีจริงๆด้วยนะครับ นี่มีอีกดอกหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในป่ารกอยู่เหมือนกันนะครับ ต้อง เซียนหาอยู่นะครับ ถึงจะได้นะครับ ถ้าเรามองเผินๆนี่ไม่ไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันเป็นป่าหญ้านะครับ ป่าหญ้าเพกหนานะครับ ครับผมเดี๋ยวหาต่อไปครับ ก็เพิ่งเดินมาได้สักประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ก็เพิ่งได้ประมาณนี้แหละครับ ยังไม่ได้เยอะ เดี๋ยวต้องหาต่อนะครับ มาหาเห็ดก็ใช่ว่าจะให้ดูแต่เห็ดนะครับ ให้ดูดอกไม้ด้วยนะครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นดอกอะไรนะครับ เป็นดอกไม้ตามป่าเขานะครับ เล็กๆแต่สวยนะครับ ถ้าสมมุติจะเอาไปปลูกนี่มันต้องขุดให้เอาดินรอบๆไปด้วยนะครับ มันถึงจะไปปลูกได้นะครับ ก็ให้มี ลูกหินมีอะไรหน่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่โตนะครับ ไม่อยู่ได้นะครับ มันอาจจะตายจะอะไรไป ดอกกระเจียวก็ยังพอให้มี ได้ดูชมอยู่นะครับ หน้านี้นะครับ ดอกกระเจียวกำลังบานนะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ความสมบูรณ์ของป่าไม้ด้วยนะครับ เป็นป่าเขานะครับที่มาหาเห็ดนะครับในวันนี้ ดูทางนู้นเหมือนน้องสาวจะเรียกแล้วนะครับ น่าจะเจอกลุ่มเห็ด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ได้กี่ดอกครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อู้อยู่รกมากนะครับ อ๋อ หลายๆดอกอยู่นะครับ
ค่ะ
ห้าหกดอกยังจะได้นะครับ ไม่ต่ำกว่า หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ โอ้
มีอีก คุณนะ
โอ้
คุณนะคุณนะ
ได้ไปเรื่อยๆ ยิ่งแหวกยิ่งได้นะครับ ยิ่งแหวกหญ้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเจอนะครับ
หมดแล้วบ่
อืม
หมดแล้ว
เป็นดอกเล็กๆเพิ่งจะขึ้นนะครับ นี่ถ้าไม่สังเกตจริงไม่เห็นนะครับ ก็วิธีการนะครับ วิธีการเอาก็จะใช้มีดนะครับ มีดหรือเสียมเล็กๆก็ได้นะครับ แซะนะครับ ขุดแซะขึ้นมาแล้วก็ เราอาจจะปลอกๆตรงตีนเห็ดหน่อยนึงนะครับ เผื่อปีหน้าเราจะได้มีเห็ดไว้เก็บกินอีกนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตีนเห็ดนี่จะมีมีเชื้อนะครับ มีเชื้อเห็ด ถึงฤดูกาลหน้าก็จะได้มีเห็ดเกิดขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าถอนแล้วถอนไปเลยหมดนะครับ ก็อาจจะมีปลอกตีนลงนิดหน่อยนะครับ สังเกตนะครับ จะมีเหลืองๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้รกเหลือเกิน เนี่ย ดอกอย่างเงี้ยแหวกๆไปก็เจอ เนี่ย <laughs> อีกสองดอกนะครับ เนี่ย เป็นเห็ดละโงกเหลืองนะครับ จะรกมากนะครับ ถ้าใครไม่สังเกตหาไม่เป็นจริงนี่คงไม่ได้นะครับ เนี่ยภาพบรรยากาศนะครับ โอ้ใครวะคนเนี้ยมาจากอะไรเนี่ย <laughs> หลายบ้านหลายเมืองนะครับ มาหา เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ป่าเขานะครับรกไม่รกยังไงดูเอานะครับ ต้องใช้เซนส์อยู่พอสมควรนะครับ ก็คนเคยหานะครับ นี่ครับขุดมาได้แล้วก็ประมาณนี้นะครับยังขุดไม่หมดนะครับเดี๋ยวขุดไปอีก ไอ้ที่เป็นตีนเห็ดก็ต้องเอา เขย่าออกให้มันลงดินหน่อยนะครับปีหน้าเราจะได้มีเห็ด เกิดขึ้นมาให้ดูใหม่นะครับ
อันพูดน้ำจันเป็นเลยจ้ะ
อืม นี่ก็เป็นของชาวบ้านที่มาหาด้วยกันนะครับโอ้นี่ดอกบาน บานก็มีตูมก็มีนะครับ มานานหรือยังครับนี่
มาเมื่อกี้
อืม
ไม่หมวกเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวต้องหากันต่อไปครับ มีแต่คนหาเห็ด <laughs> ครับ <coughs> นี่ก็เป็น อีกหมายหนึ่งนะครับ หมายดังนะครับ ก็จะมีรถชาวบ้านนะครับจอดกัน เต็มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็ ยิ่งจะเยอะกว่านี้ครับคนหานะครับ เยอะมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเขานะครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นหมายเด็ดหมายดังอีกที่หนึ่งนะครับ ดูรถชาวบ้านจอดเต็มเลยนะครับ มีแต่รถคนมาหาเห็ดนะครับ บางคนก็ผู้ชายที่เขากรีดยางก็ มาส่องไฟหานะครับตั้งแต่ตีสามตีสี่นะครับก็กลับไปแล้วก็มีนะครับ และนี่ก็ให้มาดูอีก ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ รอดูว่าจะมีคนได้ไหมนะครับตอนลงมานะครับเดี๋ยวผมจะดูนะครับ เต่าก็มีนะครับน่าจะมาหากินเห็ดนะครับ <laughs> เจอคนแล้วรีบหดเลยนะครับ หน้าตาของเต่านะครับเต่าน้ำจืดธรรมดาแล้วนี่แหละครับ อืม เจ้าเต่าน้อย มีหวยไหมครับดูดีๆนะครับเผื่อจะมีหวย อืม ก็จะไม่เอานะครับปล่อยให้มันหากินธรรมชาติของมันไปนะครับ
ดียุบปะค่อยผัดไปรับจ้างบ้าน
ครับก็เจออีกท่านหนึ่งนะครับเห็นว่ามีเห็ดโคนด้วยนะครับ เอามาจากไหนครับนี่
เอาเจ้าหัวหน้าเนาะ
เอาที่หัวไร่ปลายนาของตัวเองนะครับ โอ้ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย
ได้แล้วปะ
อืมครึ่งตะกร้าครับผมขอบคุณครับ
ไปแบบนี้ได้ โน่นไทยเต็มกระยั๋ง
ครับนี่ก็เริ่มสายแล้วนะครับใกล้จะได้เวลาชาวบ้านเริ่มลงมาทำนาแล้วนะครับก็เริ่มทยอยกันลงมาแบบนี้นะครับ
ฮาน่ะอากูจังกลับกันเด้อ
โอ้ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ YouTube ช่องไทยจุฬานะครับไม่ใช่ Facebook นะครับ ไทยจุฬานะครับผมฝากด้วยนะครับคนหาเห็ดนะครับอยากดูตัวเองหาเห็ดก็เข้าไปดู
จะอ่อนเด้จังได้กะดอ ถ้าสวัสดีนะ ไม่ได้ได้บอก
ได้มันสูงพี่
นั่นน่ะกระกอบ
โอ
มันเลย
กันเออ้เออได้สำเร็จเอามา
ได้กันคนละเยอะอยู่นะครับ
แม่อีว่าจะเอาขึ้นไปเอาจะเครื่องมันสูงพี่มันแล้วสะดอก
อ๋อ จะอ่อน โอ้โซ่น่ะของแม่เอกนะโซ่ในดอกโลงนะ
สมกับที่มาแต่เช้าๆนะครับ
ของแม่เอกนะดอกอัน
สวยๆนะครับ
เอามาแม่ป้าของเจ้า
น้องแม่เอกนะโซ่เฮ้ย
ค่ะ
อันดอกโลงนี่
อันตา
นอกโลงนะสูง
เอาเงินถือตรงนี้
อันหินเหรอคะ
มาดูครับมาดู
เดี๋ยวเด้อค่ะ
โอ้ยอันนี้อันนี้
โอ้โห
เออน่ะนอน
ดอกใหญ่ ยกยกให้ดูชัดๆหน่อย
นอนน่ะน่ะ
ค่ะ
โอ้โห ครับผมนี่แหละครับไม่ผิดหวังครับตามช่องนี้
ถ้าคนถ่ายค่ะถ้าคนถ่ายคนชมเรา
อ่า
ค่ะ
ส่งค่อย
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวจะหาหน่อไม้ เอาไปแกงใส่เห็ดละโงกด้วยนะครับ เผื่อบางที น่าจะอร่อยอยู่นะครับก็เคยกินอยู่นะแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ขึ้น หลายหน่อมากนะครับ เยอะเลยนะครับ หน่อไม้ทั้งนั้นนะครับ เอาสักหน่อสองหน่อไม่ได้เอาเยอะหรอกนะครับ เอาไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด ก่อนหน้านี้ก็มาเอาไปทำหน่อไม้ดองนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มา ขุดหน่อไม้นะครับ ก็เลยหน่อค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะครับค่อนข้างจะแก่ แต่ก็ยังไม่แก่เกินแกงหรอกนะครับ เอาสองหน่อพอนะครับ ครับก็วันนี้ก็ เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับเท่าที่ได้นำเสนอไปนะครับเห็ดก็ยังไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่นะครับก็ได้พอได้อยู่ได้กินนะครับไม่ได้ได้เยอะอะไรนะครับ ก็ชื่นชอบก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะครับฝากผลงาน ด้วยนะครับการหาอยู่หากินนะครับทางวิถีชีวิตของ คนชนบทนะครับ ไร่นา นะครับ ใกล้เขาครับก็ต้องมีขึ้นมาหาเห็ดหาอะไรบ้างนะครับเป็นการหาอยู่หากินนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ